สวัสดีครับ พบกับรายการห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ รายการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโทรทัศน์ครูโดยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาครับ วันนี้จะพาเพื่อนครูไปดูห้องเรียนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ที่เมืองชิคาโกที่นั่นมีผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้ชายครับ เอ๊ะฟังดูแล้วทำไมต้องพาไปดู แล้วยังพยายามหาครูผู้สอนที่เป็นผู้ชายด้วยครับ อ้าว ทำไมต้องไปหาด้วย หายากหรืออย่างไรทำไมถึงแปลก แล้วถ้าผมบอกว่าผู้อำนวยการและครูที่ว่านี้ที่ต้องการเป็นผู้ชายเป็น ผู้ที่มีผิวสีด้วย อันนี้สิครับน่าจะมีปัญหาหรือว่ามีความแตกต่างอะไรที่เกิดขึ้นที่เราอยากจะนำเสนอครับ จะสังเกตว่าโรงเรียนส่วนใหญ่ที่สหรัฐอเมริกาผู้อำนวยการอาจจะเป็นผู้หญิงหรือว่าครูส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง แต่ทำไมเขาต้องหาครูผู้สอนหรือผู้อำนวยการนั้นเป็นผู้ชายด้วย วันนี้ครับเราจะได้ทราบกันครับ โดยมีผู้เชี่ยวชาญสองท่านจะมาให้ทัศนะแล้วก็คำแนะนำนะครับ ท่านแรกครับเป็นยอดครูผู้มีอุดมการณ์ของภาคใต้ประจำปี 2554 ครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองน้ำใสอำเภอกาบังจังหวัดยะลา ผู้อำนวยการศรัทธาห้องทองครับ
สวัสดีครับ
ท่านที่2ครับผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธประสานมิตรฝ่ายมัธยมครับผู้อำนวยการสุภาภักดิ์ปรมาธิกุลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็ได้ผู้อำนวยการชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะฮะมาวิจารณ์กัน เพราะว่าเรื่องที่เราจะพาไปดูนี้เกี่ยวกับทั้งเรื่องเพศแล้วก็สีผิว ซึ่งทำให้มีความแตกต่างและมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่ของทั้งสองท่านนี้แต่โรงเรียนจะมีความแตกต่าง แล้วมีปัญหาอะไรหรือไม่ที่ต้องจัดการนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ทราบกัน แต่ตอนนี้ครับพาไปชมที่ชิคาโกกันก่อนครับ
We believe. We believe.
หลักฐานมากมายชี้ให้เห็นว่าการที่มีผู้นำโรงเรียนเป็นชาวอเมริกัน เชื้อสายแอฟริกันหรือลาตินนั้นมันมีประโยชน์มากเลยแหละครับ
Good to see you, brother.
The bottom line
หลักสำคัญก็คือว่าเราจะต้อง ตั้งใจพัฒนา คัดสรร แล้วก็ดูแลคนที่สังคมมองว่าไม่ค่อยดีเหล่านั้นค่ะ
Thurman, how are you doing?
ในวิชาของผม เด็กต้องเห็นพระเจ้าของเขา และในกรณีนี้ เขาต้องเห็นว่าครูมีบางอย่างที่เหมือนตนเองอีกด้วยนะครับ
ชิคาโกบ้านเกิดของประธานาธิบดีโอบามา แรงบันดาลใจสำคัญของชาวแอฟริกันอเมริกัน ความสำเร็จของท่านกระตุ้นคนทั้งประเทศ รวมทั้งคนในชิคาโกด้วย เมืองที่มีกลุ่มชนผิวสีมากเป็นอันดับสองของอเมริกา ประชาชนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ในเขตเซาท์ไซด์ยากจนและด้อยโอกาส สถิติพบว่าชายหนุ่มผิวสี45%ตกงาน และสาเหตุการเสียชีวิตหลักของคนกลุ่มนี้คือฆาตกรรม โรงเรียนรัฐของชิคาโกมักพบปัญหาใหญ่ นักเรียนชายผิวสีกว่าครึ่งเลิกเรียนชั้นมัธยมปลายกลางคัน มีชายผิวสีอยู่ในคุกมากกว่าอยู่ในมหาวิทยาลัยถึง30%การมีผู้นำที่ยอดเยี่ยม เพื่อเป็นตัวอย่างในโรงเรียน จะช่วยลบสถิตินี้ได้เป็นอย่างดี
ผมโตมาในย่านนี้ครับ ย่านเซาไซด์และผมก็โชคดี ที่ได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพมากๆเลยครับ มันดีกว่าโรงเรียนประถมส่วนมากที่เซาไซด์ซะอีก มันเยี่ยมมากเลยล่ะครับ
เชน เอวานส์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมในเขตเซาท์ไซด์เขาเป็นครูผู้นำรุ่นใหม่ที่เมืองนี้ต้องการ
ทุกคนต้องการตัวอย่างที่ดีครับ ผู้นำและครูที่ดีอาจจะมาจากชุมชน เชื้อสาย หรือว่าฐานะอย่างไรก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเด็กวัยรุ่นเห็นว่า ผู้นำของเขาจากชุมชนเดียวกันนั้น หรือว่ามีประสบการณ์หรือว่าความทุกข์คล้ายกัน หรือว่าพวกเขาสามารถที่จะเข้าใจสังคมของเขาได้ ผมว่ามันจะแตกต่างครับ และก็จะเป็นประโยชน์ยิ่งขึ้นไปอีก
ฉันคิดว่าเราต้องมีตัวอย่างผู้นำอยู่ในโรงเรียน ข้อแรกก็เพื่อที่จะเป็นการแสดงสำนึก แล้วก็ความเคารพในวัฒนธรรมนั้นๆด้วยนะคะ
What's up, Gerard? Some of those pants.
Wash your hands.
Oh, you're always going to gym. Whenever I ask you what's up, you're, oh, I'm going to gym.
บุคลากรที่มีความสามารถเป็นผู้นำจะสามารถสร้างความมั่นใจให้กับนักเรียนในชุมชนได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วข้อ2ผู้ที่อยากจะเป็นผู้นำจะต้องรู้ว่า เขามีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นได้จริงๆด้วย
มีอุปสรรคนานาประการในการค้นหาครูผู้นำผิวสี โดยเฉพาะครูที่มีเชื้อสายแอฟริกันแบบเชน เช่น ขาดการอบรมและประสบการณ์ ค่าใช้จ่าย กระบวนการสรรหา แต่ที่สำคัญก็คือคุณภาพของการศึกษา
All right, so you good?
พวกเด็กผิวสีจะรู้สึกว่าโรงเรียนทั่วไปไม่น่าไปเรียนนะครับ ถ้าคนไม่เคารพคุณ คุณก็จะไม่อยากอยู่ที่นั่นหรอกนะครับ และถ้าเราไม่อยากอยู่ที่นั่น เราจะไปโรงเรียนแล้วก็เรียนให้ดีได้ยังไงกัน เราจะฝืนใจไปโรงเรียนละทิ้งชุมชน หรือว่าเป็นคนแรกของครอบครัวที่ไปเรียนครับ และเห็นทางสำเร็จในการเรียนได้ยังไงกันล่ะครับ มีเด็กแอฟริกันอเมริกันเพียงร้อยละ 2.5 ครับที่จบระดับปริญญาภายในอายุ 25 ปี เป็นสถานการณ์ที่แย่มากครับ มีเด็กผิวสีในชิคาโกเพียง1ใน 40 คนที่สามารถเข้า มหาวิทยาลัยได้นะครับ นั่นคืออุปสรรคแรกคือคุณภาพการศึกษาในโรงเรียนนั่นแหละครับ
กลยุทธ์หลากหลายถูกนำมาใช้แก้ปัญหา เรื่องการอบรมและการสรรหาครู
Let me say this first. The strongest comments come with an I statement. Who knows what I mean by that? Yes, I.
โจเซฟ ชัปเนอร์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนประถม ที่นักเรียนส่วนมากมีเชื้อสายลาติน เขาเป็นครูมัธยมมา 16 ปี แต่ไม่เคยคิดว่าจะมาเป็นผู้นำโรงเรียน
ผมมาจากครอบครัวที่มีแม่เป็นครูแล้วก็เป็นผู้อำนวยการด้วยครับ ผมไม่เคยคิดเลยว่า ตัวผมเองนี่จะมาเป็นครูเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเห็นครูผู้ชายชาวแอฟริกันอเมริกันมาก่อนเลย
And the reason is because you're speaking from whose perspective? From your own. So
ครูชายชาวแอฟริกันอเมริกัน ยังขาดการอบรมแล้วก็การสนับสนุนที่จะส่งเสริมให้เขาเป็นผู้นำที่ดี คุณจะต้องมีทั้งความตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่นมาก เพราะว่าคนยังไม่ค่อยที่จะใส่ใจในเรื่องของการสรรหา เรื่องของการฝึกอบรม แล้วก็การสนับสนุนคนเหล่านี้มากนัก
Oh, two high five.
อดีตที่ปรึกษาของโจเซฟแนะนำให้เข้าโครงการผู้นำสำหรับกลุ่มคนที่มีภาพพจน์ไม่ค่อยดีนัก
Okay, take turns, take turns.
อุปสรรคอีกข้อสำหรับการอบรมก็คือเงิน ค่าอบรมราคาประมาณ 920,000 ถึง 1,500,000 บาท โชคดีโจเซฟได้รับเงินสนับสนุนค่าใช้จ่าย
โครงการนี้แบ่งเบาความรับผิดชอบในห้องเรียนของผมครับทำให้ผมมีเวลาที่จะมุ่งไปที่การเป็นผู้อำนวยการที่ดีครับ เน้นที่การเรียนรู้และก็สร้างสรรค์บุคลากรที่มาทำหน้าที่ที่มันท้าทายแบบนั้นได้นะครับ และถ้าเราต้องการผู้นำที่ดี ก็เหมือนกับเรื่องอื่นๆนะครับ เราต้องลงทุนเพื่อให้ได้มา
One of the things when you do assume the principalship is to make sure that you're constantly giving teachers they've written the oral feedback, just as we've been doing since the beginning of the year.
โจเซฟได้รับคำแนะนำจากผู้อำนวยการคนปัจจุบัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาผู้นำ โครงการนี้ยังช่วยเขาเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกผู้อำนวยการ
ถ้าคุณพยายามจะทำให้คนเชื่อ สิ่งที่พวกเขาไม่เห็นมาก่อน เมื่อคนต้องเลือกเขามักจะเลือกคนที่ดูคล้ายกับตนเองนั่นแหละครับ เขาคงไม่เลือกคนที่เขาไม่รู้สึกเชื่อมโยงด้วย หรือว่าคนที่ดูต่างจากภาพครูที่พวกเขาได้คิดเอาไว้นะครับ ให้มาสอนหรือว่าให้มาบริหารโรงเรียน คือเราต้องทำให้คณะกรรมการได้เห็นว่าเรามีทักษะสำคัญที่เราสามารถจะทำหน้าที่เหล่านั้นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับ การที่ผู้อำนวยการผิวสีและเป็นผู้ชายก็เป็นเรื่องแปลกของที่นั่นครับทราบว่าของผู้อำนวยการสุภาพักษ์นี่คือเดิมสาธิตประสานมิตรฝ่ายมัธยมนี้ผู้อำนวยการเป็นผู้ชายมาโดยตลอด
ค่ะตอนในช่วงแรกๆก็จะมีผู้หญิงนะคะแต่ช่วง
ครับ ครับ
20 ปีหลังเนี่ยเป็นผู้ชายมาตลอดค่ะตัวเองก็เป็นผู้หญิงคนแรก
ครับ ในรอบ 20 ปี
ในรอบ 20 ปีที่มารับตำแหน่งตรงนี้ค่ะ
ครับตอนนั้นมีการเอ๊ะเป็นเรื่องแปลกหรือว่าอุ๊ยทำไมขึ้นมาได้อะไรอย่างนี้มีลักษณะนั้นไหมฮะ
ก็มีคนพูดเหมือนกันนะคะแต่เนื่องจากตัวเองอยู่ในโรงเรียนมาเป็นเวลา
ครับ
30 กว่าปีแล้วอะค่ะ
อ๋อครับ
ก็ทุกคนก็คุ้นเคยกับเรามานานแล้วด้วยอะค่ะ
ครับ เสียงก็เบาหน่อย
ก็เบาหน่อยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ค่ะ
<laughs> ครับแต่ว่าช่วงที่เปลี่ยนตรงนั้นก็คงจะมีอะไรที่จะพูดคุยกันบ้างี
ม บ้างค่ะเพราะว่าก็เหมือนกันทุกที่นะคะ
นะฮะ อืม
ความคิดไม่เหมือนกัน
ครับ
นะคะความคิดไม่เหมือนกันไม่ถึงกับแตกแยกนะคะแต่ว่ามีความคิดที่ไม่เหมือนกันแตกต่างกันค่ะ
ครับ แตกต่าง ครับ
ก็มีเหมือนกันค่ะ
อืม
มีพูดคุยกันเหมือนกันว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างนะคะ
ครับ ครับนี่ถ้าถามถึงความแตกต่างด้านอื่นๆบ้างละครับของทั้งสองท่านนะฮะเรื่องเชื้อชาติศาสนาภูมิภาคเรื่องเพศของครูด้วยกันของครูกับนักเรียนมีความแตกต่างอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับที่โรงเรียนนี้มีความแตกต่างกันพอสมควรครับก็คือในชุมชนนั้นเป็นมุสลิม 100% นักเรียนก็มุสลิม 100% คุณครูเป็นมุสลิมครึ่งหนึ่ง
ครับผม ครับ ครับ
พุทธครึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็นผู้หญิงครึ่งหนึ่งผู้ชายครึ่งหนึ่งครับ
อ๋อครึ่งครึ่งพอดีนะสำหรับครูแต่นักเรียนนี่มุสลิม 100%
ครับ 100% ครับ
ครับ มีความแตกต่างนี้เกิดผลอะไรบ้างไหมฮะ
คือเป็นความแตกต่างมันเป็นความสวยงามด้วยซ้ำไปนะครับ
เหรอฮะ
ครับ
ยังไงครับครู
คือในความเป็นมุสลิมครึ่งหนึ่งพุทธครึ่งหนึ่งของคุณครูเราเนี่ยครับ คุณครูพุทธมุสลิม มีความรักความผูกพัน กัน เกิดจากไม่ได้เกิดจาก ศาสนาเดียวกัน
ครับ
แต่เกิดจากต่างศาสนาบางท่านบางคู่บางคนเนี่ยเวลาทำงานเขาจะทำเป็นด้วยกันเขาชอบทำด้วยกันมากกว่าที่จะทำกับศาสนาเดียวกัน
ครับ อ๋อ
ครับเขาแล้วก็เวลาว่างเขาอาจจะไป เยี่ยมบ้าน
ครับ
พุทธไปนอนที่บ้านมุสลิมมุสลิมนอนที่บ้านพุทธ
อืม อ๋อ
ก็มีครับ
ก็เป็นการเข้าใจซึ่งกันและกัน
ครับก็จะแสดงกันแล้วก็
ครับ
การช่วยเหลือเกื้อกูลกันการเอื้ออาทรต่อกันเนี่ยครับ จะสูงกว่าครับ
ครับผมเราดูครูท่านหนึ่งในเรื่องเมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่าถ้า เราจะให้ผู้ปกครองเชื่อมั่น จริงๆแล้วถ้าเราเป็นเหมือนกับเป็นกลุ่มเดียวกันไม่ว่าจะต่างเรื่องผิวหรืออะไรนะอย่างเมื่อกี้คือเป็นเรื่องสีผิวถ้าสีผิวเดียวกันการจะให้เขาเชื่อมั่นในตัวเราเราสามารถจะบอก ได้มากกว่าอย่างผอ.เป็นชาวพุทธนะฮะ
ครับ
นักเรียนมุสลิม 100% เรามีปัญหาเรื่องแบบนี้ไหมฮะหรือว่าเราใช้วิธีไหนที่ทำให้เด็กนั้นสามารถฟังจากเราได้เต็มที่
คือเราเองก็ต้องพยายามเรียนรู้เรื่องของภาษา ซึ่งในท้องถิ่นนั้นใช้ภาษายาวีเป็นภาษาแม่เพราะฉะนั้นเราเองก็ที่คุณครูเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ต้องเรียนพยายามเรียนรู้ภาษา ที่สองของตัวเองของครูนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะสื่อสารกับเด็กให้เข้าใจ
ครับ
นะครับในชุมชนก็เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้แม้ว่า 80% ของคนที่อายุ 40 ปีลงมาเนี่ยจะสามารถพูดภาษาไทยได้
ครับ
เกือบ 100% ครับแต่ว่ายังมี ผู้อาวุโสหลายๆส่วนครับที่ยังพูดไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้อง สื่อสาร กับเขาให้ได้นะครับคือเราพูดภาษาไทยได้พูดภาษายาวีได้บางส่วน
ครูพูดได้บางส่วน
พูดได้บางส่วนครับแล้วก็เขาก็พูดภาษาได้บางส่วน
ครับ
แต่ที่สำคัญครับ เราพูดภาษาใจซึ่งกันและกัน
โอ้โหพูดยังไงฮะภาษาใจ
ก็คือจริงจังจริงใจต่อกันนะครับไม่มีเล่ห์ไม่มีเหลี่ยมไม่มีโกหกนะครับ ตรงไปตรงมาครับอะไรใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
อันนี้สำคัญนะ
สำคัญครับแล้วก็สร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในที่ตรงนั้นครับ
ครับครูไม่ใช่คนใต้
ไม่ใช่คนใต้ครับ
เป็นชาว
ผมเกิดที่กรุงเทพจริงๆนะครับ
เกิดกรุงเทพเลยนะฮะ
ครับ
แต่ไปอยู่ที่นั่นกี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2505 ครับ
โอ้เกือบ50 ปี
เกือบ50 ปีครับ
จนเหมือนเป็นชาวใต้ไปแล้วไหมฮะ
ครับก็ในความรู้สึก
เป็นคนยะลา
เป็นยะลาไปเลยครับ
ใช่ไหมฮะ ถึงบอกว่าภาษาใจสำคัญสุด
ครับ
เข้าอกเข้าใจกัน
ครับ
อ๋อเป็นแบบนี้นะฮะของผอ.สุภาภักดิ์นี่ความต่างที่โรงเรียนที่สาธิตมสวนี่มีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมฮะ ฐานะมีไหมเพศมีไหมศาสนามีไหมภูมิภาคอะไรอย่างนี้มีบ้างไหม
ค่ะคือที่โรงเรียนสาธิตนี่เราเป็น โรงเรียนที่เหมือนกับเป็นสวัสดิการให้กับบุคลากรด้วยนะคะนอกจากมีเด็กข้างนอกมาเรียนด้วยแล้วเนี่ยลูกหลานอาจารย์นะคะคนงานภารโรงคนครัวนะมีสิทธิ์ที่จะเข้าเรียน
ร่วมกัน
หมดเรียนร่วมกันหมดเลย
ในห้องเดียวกัน
ในห้องเดียวกันค่ะในโรงเรียนเดียวกันในชั้นเดียวกัน
นี่เป็นฝ่ายมัธยมด้วย
ใช่นี่เป็นฝ่ายมัธยม
เด็กโตหน่อยบางคนก็จะมีมือถือรุ่นนั้นรุ่นนี้ใช้ของแพงอย่างนั้นอย่างนี้ลูกคนที่สตังค์น้อยหน่อยก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรอย่างนี้
คือในส่วนตัวของเด็กนะอาจจะมีบ้างนะคะแต่ว่าไม่รุนแรงมากเพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ประถมก็เป็นเพื่อนกันมาค่ะเขาเรียนกันมาตั้งแต่ประถมนะคะเพราะเขาก็จะรู้จักกันมาตั้งนานแล้ว
ครูทำไงให้เกิดสิ่งนี้ฮะยอมรับซึ่งกันและกัน